สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาแปลกสักนิดนึงนะคะ ก็คือเอ่อยังไม่ได้แต่งหน้านะคะ ก็คือมาหน้าเปล่าเปลือยนะคะ ก็เนื่องจากว่าคลิปนี้นะคะ โชจะมาทำเป็นรีวิวรองพื้นแล้วก็คอนซีลเลอร์ตัวหนึ่งก็คือจะเป็นของเอ่อ Maybelline นะคะ รุ่น Fit Me นั่นเองนะคะ ก็ความจริงได้มาสักพักใหญ่ๆนะคะ แต่ก็มีสาวๆขอมาว่าเอออยากจะดูรีวิวนะคะ ก็เออวันนี้มาทำให้แต่ว่าจริงๆ item สอง item นี้ไม่ได้เป็นของใหม่ในตลาดแต่อย่างใด คือมีมานานมากแล้วนะคะ แต่ว่าบังเอิญว่าโชมีโอกาสเพิ่งจะมีโอกาสได้ซื้อมาทดลองใช้นะคะแล้วก็เลยอยากจะมารีวิวแสดงความคิดเห็นให้สาวๆได้ทราบกันคิดว่าสาวๆหลายๆคนก็อาจจะยังกำลังมองๆนะคะ แล้วก็อยากจะลองแต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจยังไม่กล้าตัดสินใจอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวโชว์มาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าความคิดเห็นของโชว์ในผลิตภัณฑ์สองตัวนี้เป็นยังไงนะคะ ก็ วันนี้ไม่ได้แต่งหน้ามาเพราะว่าอยากจะมาเหมือนกับใช้ผลิตภัณฑ์ไปด้วยแล้วก็รีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็ ถ้า เสียง background เสียงดังสักนิดนึงต้องขอประทานโทษนะคะ อาจจะมีเสียงเพลงเสียงเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพื่อนบ้านนะคะ ก็เหมือนเดิมมีการแบบว่าเล่นกันแล้วก็นะเป็นช่วงซัมเมอร์นะคะ เด็กๆปิดเทอมเขาก็อยู่บ้านกันนะคะ ก็ต้องขอประทานอภัยไว้ด้วยนะคะ ก็มาพูดถึงตัวรองพื้นกันก่อนนะคะสำหรับรองพื้นเนี่ย packaging นะคะก็จะเป็นรูปแบบของขวดแก้วนะคะ มาในขนาด สามสิบมิลลิลิตร มาตรฐานของรองพื้นทั่วไปนะคะ ก็คือจะมาในขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ เป็นขวดแก้วนะคะ มีฝาปิดแล้วก็หัวปั๊มให้ ซึ่ง เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็เขาเรียกว่าเอ่อ เขาเรียกว่ามีฝาปิดตรงนี้ให้อีกก็คือเหมือนป้องกันไม่ให้แบบหัวปั๊ม เอ่ออุบัติเหตุแบบเออบังเอิญไปโดนหัวปั๊มแล้วปั๊มออกมาแล้วทำให้รองพื้นเลอะอะไรประมาณนี้ก็เอ่อมีปั๊มให้ด้วยแล้วก็มีฝาปิดให้ด้วยก็คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีสะดวกดีนะคะต่อการใช้งานแล้วก็แต่ว่าที่เป็นขวดแก้วนี่ก็คือไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ friendly ไม่ ไม่เป็นมิตรต่อการเดินทางอะนะคะ ก็คือเวลาที่เราจะพกไปไหนก็อาจจะต้องมีการระมัดระวังเพราะว่ากลัวว่าขวดแก้วของเราจะแตกคือเอ่อระวังอย่าไปกระทบกระแทกอะไรแรงๆนะคะ ก็อันนี้คือเป็นส่วนของแพคเกจจิ้งนะคะ ส่วนของสีนะคะ สีเนี่ยมีเป็นข้อดีมากก็คือเท่าที่โชว์สังเกตเห็นเนี่ยคือจะมีหลายสีให้เลือกมากๆ ตั้งแต่ผิวขาวมากไปจนถึงผิวเข้มเข้มมากนะคะ อย่างของโชว์เป็นเขาเรียกว่า เป็นผิวมีเดียมนะคะ คือเอ่อเข้มระดับปานกลางไม่ได้ถึงขั้นเข้มมากก็จะอยู่ในใน range ของเอ่อเบอร์สองสองศูนย์ สองร้อยอะไรประมาณนี้ก็คือเนื้อรองพื้นส่วนใหญ่จะมีทั้งที่เป็นโทนชมพูแล้วก็โทนเหลือง ฉะนั้น เรนจ์ของสีที่เขาทำออกมานี่ค่อนข้างดีนะคะ ยกนิ้วให้คือทำออกมาเยอะมีสีหลักสีให้เลือกนะคะ มาพูดถึงตัวเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ก็เนื้อผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นลักษณะ liquid นะคะบีบออกมาหนึ่งพัมก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็มีความเหลวแต่ว่าไม่ได้มากถึงขั้นแบบว่าไหลเป็นน้ำอะไรประมาณนี้ก็ ประมาณนี้นะคะ บีบออกมาหนึ่งพัมก็จะได้ แบบลงลงได้ทั่วหน้าหนึ่งใบหน้าพอดีเลยสำหรับโชว์นะคะ ก็ลักษณะของการลงเนี่ย โชว์จะ warm ของผลิตภัณฑ์ก่อน warm เนื้อผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะ แล้วก็จะลงครึ่งหนึ่งกับตัว Beauty Blender แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเป็นลงกับแปรงแต่งหน้าธรรมดาเนาะก็จะได้เห็นความแตกต่างไปด้วยนะคะ วิธีการของโชว์ลงของโชว์ก็จะชอบที่จะป้าย ป้ายให้ทั่วหน้าก่อนแล้วค่อยเกลี่ย เพราะว่าตัวรองพื้นเองไม่ได้แบบ ไม่ได้เซ็ตตัวเร็วอะไรอะค่ะ ก็คือยังสามารถแบบเกลี่ยได้ทันอะไรประมาณนี้เนาะก็เลย ก็จะป้ายประมาณนี้นะคะ ก็ครึ่งแรกก็จะลง เกลี่ยด้วยตัว Beauty Blender ก่อน วันนี้แดดดีนะคะ เพื่อนบ้านเขาก็เลยแบบว่าออกมา enjoy กันอยู่ นอกบ้านแล้วก็แบบแช่อ่างจากุซี่แล้วก็เปิดเพลงกันอะไรเงี้ยก็ เป็นกิจกรรมที่เขาทำกัน ก็อาจจะมีเสียงสักนิดหนึ่งนะคะ เอาละอันนี้ก็คือในส่วนที่เป็น ตัวฝั่งของ Beauty Blender นะคะ ส่วนของด้านนี้นะคะจะเกลี่ยด้วยแปรงแต่งหน้าของ Real Technique Expert นะคะ ก็ ก็ จากการใช้ตัว Beauty Blender โชก็รู้สึกว่ามันก็เกลี่ยง่ายนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าเกลี่ยยากอะไร นะคะ ก็จากการใช้แปรงนี่ก็เหมือนกันนะคะ มันแบบว่า เกลี่ยง่ายแบบ smooth อย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเค นะคะ แต่เท่าที่โชว์รู้สึกคือรู้สึกว่า ตัว Beauty Blender จะได้จะได้การปกปิดที่ดีกว่าการใช้แปรง ไม่รู้ว่าในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเออจากจากสายตาเปล่าที่มองในกระจกนี่คือเหมือนเหมือนฝั่งเนี้ยได้การปกปิดดีกว่าฝั่งนี้ จะให้ดูนะคะสำหรับตัว finish หรือว่า ค่ะเป็นเป็นเขาเรียกอะไรอะ finish look ของของตัวรองพื้นตัวนี้นะคะ จะเห็นไม่มั่นใจว่าสาวๆเห็นในกล้องหรือเปล่านะ แต่ว่ามันไม่ใช่ matte นะคะมันจะเป็นลักษณะของการ dewy หรือว่ามีความฉ่ำอยู่ในรองพื้นนะคะ ก็คือ เอ่อเป็นเป็น dewy finish นะคะสำหรับรองพื้นตัวนี้ แล้วก็การปกปิดอยู่ในระดับ sheer to medium ก็คือปานกลางเอ่อถึง ระดับบางเบาถึงปานกลาง แต่ว่า โชเนี่ยจะมีกระที่ว่าเขาเรียกว่าเป็นกระ ไม่เชิงว่าเป็นกระแดดคือเป็นกระกรรมพันธุ์ที่ได้มาจากยายหรือจากแม่อย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเป็นแบบ จุดดำๆเล็กๆตรงเนี้ยคือคือก็ยังมองเห็นผ่านรองพื้นอยู่นะคะแต่ว่าถ้ามองในลักษณะ ในระยะไกลๆก็จะมองเห็นว่าเออหน้ามันเนียนดูดูหน้าดูเนียนอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่าสมมุตินะคะ จะลง layer เพิ่ม ในจุดที่แบบว่า มีรอยดำนะคะเหมือนคล้ายๆกับว่าอยากจะแบบแทนคอนซีลเลอร์อะไรเงี้ยทำได้ไหมเดี๋ยวโชว์ก็จะลองทำให้ดูเลยนะคะจะเห็นตรงนี้เนาะมันจะมีกระแบบไม่รู้เห็นหรือเปล่านะก็คือมันจะมีกระอยู่ โชว์ก็จะใช้นิ้ว ก็ ก็ layer เพิ่มได้นะคะก็ได้ปาดการปกปิดเพิ่มขึ้นมานะคะ เนี่ยตรงเนี้ยมี ก็สามารถที่จะ layer เพิ่มในส่วนที่เป็นจุดเข้มๆได้นะคะ สำหรับจุดไหนที่เราต้องการการปกปิดเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถใช้รองพื้นตรงนี้ layer ทับเข้าไปได้เลยก็จะได้การปกปิดเพิ่มมากขึ้น อีกอีกระดับหนึ่งนะคะแต่ถ้าลง layer เดียวอย่างที่บอกไปก็คือได้ความเนียนแหละแต่ก็คือไม่สามารถที่จะปกปิดรอยดำที่มันเข้มๆมากๆเช่นกระรอยสิวอะไรประมาณเนี้ยได้อาจจะต้องมีการใช้ คอนซีลเลอร์เพิ่มเติมนะคะเอาละรองพื้นเสร็จแล้วต่อมาเราก็จะพูดถึงตัวคอนซีลเลอร์กันนะคะสำหรับคอนซีลเลอร์ Fit Me ตัวนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะเป็น packaging ก็เป็นพลาสติกนะคะแล้วก็จะเป็น ลักษณะของแปรงหัวแปรงอย่างนี้นะคะไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไร Q-tip หรือเปล่า <laughs> ก็คือเป็นลักษณะหัวแปรงที่ทิ่มลงไปในแพ็กเกจนะคะก็ลักษณะของ packaging ถ้าให้เปรียบเทียบก็จะคล้ายๆของ NARS เอ่อ Radiant Creamy Concealer นะคะแล้วก็เนื้อผลิตภัณฑ์ก็เป็นเนื้อผลิตภัณฑ์ที่ ดูเหมือนจะค่อนข้างที่จะเข้มข้นพอสมควรนะคะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เหนียวนะคะไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันเหนียวเหนียวหนึบอะไรนะคะซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับตัว NARS ตัวนั้นจะเหนียวหนึบมากกว่านะคะตัวนี้ยังมีความเป็น เป็นเอ่อเป็นน้ำมากกว่านะคะแต่ก็คือไม่ไม่ใช่แบบ แบบน้ำแบบไหลๆนะคือแบบว่า เอ่อไม่มีความเหนียวคือเหนียวหนึบน้อยกว่าตัว NARS นะคะ อันนี้พอเอ่อ swatch หรือว่าไอ้นี่ไปก็จะได้ประมาณนี้ สีที่โชว์ใช้นะคะ จะเป็นสี ยี่สิบ นะคะ สีจะอยู่ตรงนี้ เป็นเบอร์ ยี่สิบ นะคะ ก็โชว์เลือกเอาสีที่ขาวกว่าผิวนะคะ เพราะว่า เอ่อสิ่งนี้โชว์เอามาใช้ในการเอ่อ bright up ใต้ตา หรือว่าเอามาปกปิดรอยคล้ำใต้ดวงตาอะไรประมาณนี้ ก็เลยที่เลือกที่จะใช้สีที่ขาวกว่าผิวประมาณเอ่อ หนึ่งถึงสอง เฉดนะคะ ก็เดี๋ยวโชว์จะลงที่บริเวณใต้ตานี้เลยนะคะ นะคะ ก็เอ่อก็เป็นสีที่พอดีเลือกมาได้แบบว่าเดาเดามาได้แบบโอเคเลยนะคะ การเกลี่ยโชว์ก็จะใช้เอ่อนิ้วในการเกลี่ยเพราะว่า เอ่อเราจะได้ความเขาเรียกว่า ความอุ่นจากอุณหภูมิจากนิ้วของเราอะค่ะ มันก็จะได้ warm ผลิตภัณฑ์เนาะ ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นโชว์ก็จะใช้เอ่อ Beauty Blender ในการที่แบบว่ากดทับอีกสักนิดนึง นะคะก็จะสังเกตว่าตัวคอนซีลเลอร์ตัวนี้ก็มีการปกปิดที่ดีนะคะก็คือก็คือเอ่อสามารถที่จะปกปิดตัวรอยจริงๆโชว์ไม่ได้มีรอยคล้ำใต้ตาอะไรเยอะแต่ว่าถ้าสังเกตจากในกล้องก็จะเห็นว่าเออมันมี มันมี การปกปิดที่แตกต่างกันระหว่างตัว เอ่อรองพื้นนะคะก็คือจะเห็นว่ามันมันเอ่อทำให้ใต้ตาของโชว์กระจ่างใสมากยิ่งขึ้นไม่ใช่ใสกระจ่างดูกระจ่างสว่างขึ้นแล้วก็มีการปกปิดไปด้วยนะคะก็เลยรู้สึกว่าตัวคอนซีลเลอร์ตัวนี้ให้การปกปิดดีแต่ถามว่าถ้าเปรียบเทียบกับตัว NARS Creamy Concealer ตัวนั้น ระดับการปกปิดอาจจะยังสู้ NARS ไม่ได้ NARS จะแบบปกปิดดีกว่านะคะแล้วก็เนื้อผลิตภัณฑ์เหนียวหนึบกว่านะคะก็เลย แต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีไหมโชว์หลังจากที่ได้ทดลองใช้มาก็คือรู้สึกชอบนะคะเอาล่ะตอนนี้ก็คือลงผลิตภัณฑ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวโชว์ขออนุญาตไปทำการแต่งหน้านะคะให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันใหม่ค่ะกลับมาแล้วค่ะนะคะโชว์ก็ไปจัดการแต่งนงแต่งหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเห็นว่ารองพื้นที่โชว์ใช้อยู่เมื่อกี้ที่ไปแต่งหน้าเนี่ยเอ่อไม่ได้มีการเซตด้วยแป้งนะคะก็คือปล่อยให้รองพื้นของเขาเอ่อเซตตัวอะไรของเขาเองนะคะไม่ได้มีการเซตอะไรเพิ่มเติมก็คือปล่อยไปเลยนะคะก็เมื่อกี้ใช้ระยะเวลาในการแต่งหน้าไปเนี่ยประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะก็ผ่านไปแล้วเอ่อห้าสิบ ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ยก็เท่าที่สาวที่เท่าที่สาวๆเห็นในใบหน้าก็คือจะออกมาประมาณนี้นะคะก็มีได้มีการลง bronzer นะคะ มีใช้ตัว Hourglass bronzer แล้วก็ที่ปัดแก้มเป็นของ แม็ก เป็นเนื้อด้านนะคะเอ่อแล้วก็มีการลงไฮไลท์นิดหน่อยที่บริเวณโหนกตรงนี้นะคะ ก็เอ่อถ้าถ้าส่วนอื่นยกเว้นส่วนนี้มีความวาว อันนั้นหมายถึงว่าเป็นตัวรองพื้นละที่มีความวาว เพราะว่าโชเองเอ่อ ตอนแรกที่ตัดสินใจซื้อเนี่ย เพราะว่าไปเห็น กูรูชาวต่างชาติอะค่ะ ท่านหนึ่งเขาได้ทำรีวิวเอาไว้ แล้วก็เขาเป็นคนหนึ่งที่ชอบ เอ่อ finish หรือว่าชอบรองพื้นแบบ dewy finish แบบว่าฉ่ำๆอะไรอย่างเงี้ย คือ คือด้วยความที่เป็นคนผิวแห้งเหมือนเรานะคะ แล้วพอเราไปเห็น คือเราก็ชอบอยู่แล้ว แล้วพอไปเห็นเขาแบบทำเอ่อ demo เนี่ย คือเขาลงรองพื้นแล้วหน้าเขามีความวาว ความฉ่ำ ดู ดูดี มีสุขภาพดี เราก็เลยสนใจแล้วก็ตัดสินใจซื้อมาลองบ้างนะคะ เผื่อว่ามันจะโอเคกับผิวเรานะคะ ซึ่งโดยรวมแล้วในเรื่องของ finish นะคะ ก็เป็น finish ที่โชชอบก็คือเป็น เอ่อ dewy finish นะคะ ก็ให้ความฉ่ำความวาวดูผิวดูมีสุขภาพดีไม่ไม่ matte นะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของการติดทนยาวนานนะคะ โชไม่แน่ใจว่าโดยปกติเขาจะติดทนยาวนานสักเท่าไหร่ แต่ว่ามาโดนกับสภาพผิวของโชซึ่งเป็นคนผิวแห้งเนี่ย พอมาใช้เองกับตัวเนี่ยรู้สึกว่าเขาติดทนยาวนานน่ะได้แค่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเองนะคะ คือด้วยความที่เราแบบโชก็สลับสับเปลี่ยนกันใช้อะเนาะ ก็เอ่อเวลาที่เราจะทดลองผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆ เราก็จะชอบแบบสังเกตตัวเองตลอดเวลาในวันนั้นๆนะคะ เอ่อ เท่าที่สังเกตดูเนี่ย โชใช้เวลาแต่งหน้าไปทำงาน สักประมาณ สิบเอ็ดโมงเที่ยงเนี่ย เริ่มรู้สึกว่าอยากจะเติมหน้าละ เป็นรองพื้นตัวเดียวที่โชรู้สึกว่าอยากเติมหน้า นะคะ คือถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ย ถึงแม้เขาไม่ได้เขียนว่าเขาไม่ได้เคลมว่ามันเป็น long lasting เนี่ย อย่างน้อยๆนะคะ เขาก็จะจะไปถึง หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะคะ แต่รองพื้นตัวนี้ไม่ถึงนะคะ ถ้า หกถึงเจ็ด ชั่วโมงโชจะเริ่มรู้สึกว่าเออมีความมันบริเวณ T-zone ซึ่งมันเป็นไม่ใช่ความมันที่เกิดจากเป็นคนผิวมันนะคะ แต่คือมันเป็นความมันที่ผิวไปทำปฏิกิริยากับตัวรองพื้นอะไรสักอย่างก็จะมีปล่อยคลายคลายความมันออกมา แล้วโชก็ต้องเอ่อมีการซับหน้านะคะ แต่ว่า เอ่อถ้าเป็นรองพื้นทั่วไปที่โชมีก็ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงก็ซับหน้าแล้วก็โอเคไม่ต้องเติมนะคะ ก็ซับเอาแค่ความมันส่วนเกินที่เขาคลายออกมาออกก็จบก็โอเคละนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะเอ่อ สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็เริ่มคลายความมันออกมานะคะ แล้วก็พอซับหน้าออกไปแล้วเนี่ยรองพื้นหลุดออกไปด้วย คือ คือรู้สึกว่า เอ่ออยากเติมหน้า คือหน้ามันไม่โอเค คืออยากจะเติมอะไรเงี้ย คือ คือมันเป็นความรู้สึกแบบว่า เป็นรองพื้นตัวเดียวที่โชว์รู้สึกว่าโชว์อยากเติมหน้าระหว่างวันนะคะ ก็คือ ถ้าจะหักคะแนนก็คงหักคะแนนเรื่องที่ว่าเขาไม่ได้แบบติดทนยาวนานเท่าเทียบเท่ากับตัวอื่นๆที่โชว์มีอยู่ในกลุ่มเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของ finish เรื่องการปกปิดทุกอย่างโอเคหมดเลย เรื่อง packaging ให้คะแนนบวกเลยมีหัวปั๊มมีฝาปิดให้นะคะเอ่อขวดแก้วก็อาจจะต้องมีการระมัดระวังเพราะว่าส่วนใหญ่รองพื้นทั่วไปก็เป็นขวดแก้วกันทั้งนั้นนะคะก็อันนี้คือเป็นในส่วนของรองพื้นนะคะในความคิดเห็นของโชนะคะนะคะแล้วก็ถ้าพูดถึงตัวคอนซีลเลอร์นะคะตัวนี้ชอบมากนะคะก็ถือได้ว่าเป็นแบบว่าตัวโปรดเลยก็ว่าได้นะคะก็พอเริ่มใช้แล้วก็ยิ่งเริ่มชอบนะคะเพราะว่า เนื้อผลิตภัณฑ์ ดีคือ smooth ดีเกลี่ยง่ายให้การปกปิด ใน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 ระดับที่เราต้องการแล้วก็ เนื้อเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขามีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือคือถ้าเราจะเอามาใช้ในการปิด แพนด้าใต้ตาหรือว่าเอามาใช้ในการ bright up ใต้ตาเนี่ยคือเขามีการมีความ bright อยู่ในเนื้อผลิตภัณฑ์อะไรประมาณนี้นะคะยิ่งถ้าเราเลือกสีที่มันขาวกับผิวเราสักนิดหน่อยมันก็มีความ ความแบบความ bright ที่มันก็เห็นชัดเจนว่าเออมัน bright ใต้ตาเราอะไรประมาณนี้ก็เออรู้สึกชื่นชอบสำหรับตัวเอ่อคอนซีลเลอร์ตัวนี้นะคะก็เลยเป็นเป็นหนึ่งใน favorite ของโชเลยก็ว่าได้นะคะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของโชนะคะไม่ทราบว่าจะตกหล่นอ่ะอ้อเรื่องของราคาก็แล้วกันนะคะเป็นราคา drugstore นะคะก็ไม่แพงนะคะนะคะทุกคนสามารถจับต้องได้นะคะอยู่ที่ว่าเออชอบเนื้อรองพื้นอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแล้วก็ในเรื่องของการติดทนยาวนานก็แล้วแต่ว่าใครจะมายหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าเออทุกคนโอเคถ้าเกิดบางคนโอเคแบบว่าเออสี่ สี่ถึงห้าชั่วโมงก็โอเคแล้วระดับชั้น ตัวนี้ก็ก็สามารถซื้อมาทดลองใช้ได้แต่ว่าบางคนอาจจะต้องแบบไม่ได้การรองพื้นของฉันจะต้องยาวนาน แปดถึงเก้า ชั่วโมงเพราะว่าในชีวิตประจำวันของแต่ละคนจะมี activity ต่างกันคือกิจกรรมต่างกันบางคนอาจจะต้องการอาจจะต้องการให้แบบ makeup ติดทนยาวนานอะไรประมาณนี้ก็คือก็คือคงต้องไปหาเลือกเลือกรองพื้นตัวอื่นแต่ว่าถ้าคนสำหรับแบบ คิดว่าแม้ สี่ห้า ชั่วโมงก็โอเคโอเคแล้วสำหรับเราก็ไปสามารถหาซื้อมาลองได้นะคะก็เนี่ยแหละค่ะก็คือเป็นความคิดเห็นของโชสำหรับตัวรองพื้นแล้วก็คอนซีลเลอร์ของ Maybelline Fit Me ตัวนี้นะคะก็หวังว่าข้อมูลคงจะเป็นประโยชน์สำหรับสาวๆนะคะนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงต้องลาไปแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
So let me be, and I'll set you free. Oh yeah, I am in misery. There ain't nobody who can comfort me.